คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ทองคำเนี่ยปรับราคากันไป สิบแปด รอบคุณแพน
ค่ะ
เยอะมากเลยนั่งดูระหว่างวันนี้มึนมาก เช้าวันนี้ปรับไปแล้ว ห้า รอบ
ค่ะ
จะทำกลยุทธ์จะปรับกลยุทธ์กันยังไงดีนะครับสำหรับใครที่มีทองคำอยู่
ค่ะ
หรือบอกว่าอยากจะเข้าทองเพิ่มตรงนี้ได้ไหม
อา
ห้าหมื่น ตรงนี้ถ้าใครมีใครถ้าคุณผู้ชมที่ใจกล้าหน่อยเดี๋ยวมาคุยกัน <laughs> กับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุน
ค่ะ
บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิลิสจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ คุณจรณเวทคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแพนคุณชัยครับ
ค่ะ วิ่งตามไม่ทันแล้วค่ะ ราคาทองมองยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับราคาทองคำนะฮะโดยภาพรวมนะก็ยังเดินหน้านะทำ all time high นะฮะติดต่อกัน สาม วันแล้วครับ ประเด็นในเรื่องเชิงบวกนะฮะที่เกี่ยวข้องกับมาตรการภาษีของคุณทรัมป์ก็ยังคงส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ แล้วก็ในแง่ของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ยังคงซื้อต่อเนื่องครับ ล่าสุดเนี่ยถือทองคำอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสาม ตัน เมื่อวานเนี่ยซื้อไป หนึ่งจุดสี่สี่ ตัน
ครับ
นะฮะ Month to date ครับ ซื้อเข้ามา ยี่สิบเจ็ด ตัน แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ Year to date ซื้อเข้ามาถึง หกสิบ ตันนะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในขณะที่ปัจจัยเชิงลบนะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตัวเลขชิคาโก
อืม ครับ
พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐนะฮะออกมาดีกว่าคาดนะครับ แต่ราคาทองคำแข็งครับ ไม่ลงครับ บวกต่อเนื่อง ในทางเทคนิคก็ยังมีมุมมองเชิงบวกครับผม
อืมครับผมตอนนี้เหมือนจะเป็น feel แบบกระแสตื่นทองเลยครับคุณจรณเวทครับไปไหนก็มีแต่คนบอกว่าเอ๊ะจะซื้อทองจะซื้อทองทองจะขึ้นต่อต้องระมัดระวังไหมนักลงทุนสำหรับใครที่บอกว่าบู๊หน่อยกล้าเสี่ยงหน่อยนี่เข้าต่อตรงนี้ยังได้อยู่ไหมครับ
คือในมุมผมนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยความผันผวนเนี่ยเอ่อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับณตอนนี้ถ้ามองที่ตัว Gold Spot นะครับความผันผวนต่อวันเนี่ยสามารถเหวี่ยงแรงได้ถึงประมาณสักสามสิบห้าเหรียญ
ครับ
นะถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะนั่นหมายความว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้เพราะว่าพฤติกรรมของราคายังไม่เปลี่ยน
อืม
เข้าได้ในที่นี้ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้วยเข้าแต่น้อยนะครับแล้วก็หาทางหนีทีไล่ให้ดี
อือฮึ
นะครับโดยทุกๆครั้งที่เราจะเข้านะครับก็จะต้องมีจุด stop loss ซึ่งณตอนนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของตัว gold spot นะฮะผมจะให้จุด stop loss นะครับที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญครับผม
ค่ะ
ครับ
แสดงว่ามันก็ยังมีจังหวะที่จะให้นักลงทุนได้ย่อบายอยู่บ้างใช่ไหมคะ
อืมจังหวะการย่อเนี่ยอาจจะยากนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าผมผมมีมุมมองว่า เอ่อถ้าสมมุติว่าการย่อตัวเนี่ยมันหลุดจุด stop loss เนี่ยเราอย่าไปเข้าใจผิดนะฮะว่า
ครับ
ค่ะ
มันคือย่อเพื่อขึ้นต่อ
อืม
เมื่อใดที่โดนจุด stop loss เนี่ยอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังข้อควรกังวลละนะฮะว่าโอ้เขาร่วงมาค่อนข้างแรงนะจนกระทั่งโดนจุด stop loss แบบนี้ก็เอ่ออาจจะค่อนข้างน่ากลัวครับ
ครับ ครับผมทองคำขึ้นมารอบนี้สาเหตุหลักเลยก็เพราะว่าอเมริกาด้วยนะครับ ความเสี่ยงต่างๆที่มีเข้ามา พรุ่งนี้และวันที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นวันปลดแอกของเขาเนี่ยประกาศเรื่องของภาษีออกมา จะเกิดการ sell on fact ทองคำออกมาไหมครับ
เอ่อตรงนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นที่เราต้องคำนึงเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ราคาทองคำขึ้นมาขึ้นมาด้วยประเด็นตรงนี้
ครับ
นะครับแน่นอนครับราคาสะท้อนการคาดหวังเมื่อการคาดหวังสิ้นสุดลงเมื่อความจริงแฟกต์มันเกิดขึ้น
อืม
มันก็มีส่วนนะที่จะเกิดการขายทำกำไรกันออกมาประเด็นก็คือถ้าการขายทำกำไรนะฮะไม่หลุด stop loss ผมอาจจะมองว่าตรงนั้นคือโอกาสแต่ถ้าการขายทำกำไรส่งผลทำให้ราคาทองคำหลุด stop loss อันนี้ต้องหนีแล้วครับ
อือฮึ
ค่ะ มองในเรื่องของเงินบาทบ้างค่ะ อ่อนค่ามาแบบนี้ ถ้าหากคิดเป็นทองคำไทย แนะนำยังไงบ้างคะ
สำหรับค่าเงินบาทนะต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นในลักษณะของการอ่อนค่า
ครับ
นะครับก็จะส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำในประเทศพอสมควรนะฮะผมขออนุญาตพูดถึงความผันผวนของเขาก่อนละกันก่อนหน้านี้นะฮะย้อนไปช่วงเดือนกุมภานะครับความผันผวนของราคาทองคำในประเทศวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเห็นเหวี่ยงสักประมาณสองร้อยบาท
ครับผม
แต่ณขณะนี้นะฮะความผันผวนเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็คือความเสี่ยงที่มันเพิ่มสูงขึ้น
อือฮึ
วันเอ่อณขณะนี้นะฮะวันหนึ่งสามารถเหวี่ยงได้สามร้อยบาทอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะฮะมันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
และพฤติกรรมของราคาทองคำในประเทศยังไม่เปลี่ยนนะครับก็ยังคงเดินหน้าบวกไปอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยจุดเฝ้าระวังนะฮะของราคาทองคำในประเทศเนี่ย
ครับ
สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย คือจุดหนีอันนี้ผมบอกไว้ก่อนแต่ระหว่างทางนะที่เราไม่ได้เจอกันนะครับเอ่อข้อสังเกตนะครับถ้ามีวันใดวันหนึ่งราคาทองคำแท่งในประเทศ
อือฮึ ครับ
ภายในวันเดียวนะฮะ
อืม
ค่ะ
ร่วงมากกว่าสามร้อยบาทอันนี้ต้องพิจารณาค่อยๆทยอยลดความเสี่ยงทยอยขายทยอยหนีมันอาจไม่ใช่โอกาสครับ
ครับ สามร้อย บาทเมื่อก่อนเราจะดูว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดมอง สอง วันนี้คุณจรณเวทมันกลายเป็นว่าน้อยเลย เพราะว่าเมื่อวานก็ขึ้น หกร้อย กว่า วันนี้ก็ขึ้นอีก หกร้อย กว่า จุด cut loss เราเอา สามร้อย พอใช่ไหมครับ วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องรอให้มันลึกแบบ หกร้อย ห้าร้อย แล้วค่อยคัดใช่ไหมครับ
ผมว่ามันคือสัญญาณเตือน
ครับ
อา
นะครับ เราต้องมี safety cut นะฮะ
อืม
อารมณ์เหมือนเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าเขาจะเตือนล่วงหน้าได้มากน้อยกี่นาที
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เราต้องรู้ว่ากระบวนการในการหลบหนีลี้ภัยการปฏิบัติตัวจะต้องทำอย่างไร ตรงนี้สำคัญครับ
ค่ะ
อือฮึ
วิ่งมาแรงวิ่งมาเร็วแบบนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าย่อลึกๆเนี่ยมีโอกาสลงไปอยู่สักเท่าไหร่เหรอคะ
อืม ณ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ผมมองที่แนวรับลึกๆนะฮะ อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น บาทครับ
ห้าหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุด สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย อันนั้น stop loss ก่อนนะครับ
ถูกต้องครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณจรณเวทครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ทองคำขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงนะครับ คุณจรณเวท จรณเวทบอกว่าจริงๆ จะถือต่อลุ้นขึ้นไปปล่อย let profit run เนี่ยทำได้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็ย้ำจุด stop loss ทองคำถ้าฟังนะช่วงต้นเนี่ยคุณจะพูดบ่อยมากคำว่า
ค่ะ
stop loss นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นวันนี้จุด stop loss ทองคำแท่งในบ้านเราอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ข้อสังเกตถ้าวันไหนทองคำติดลบเกิน สามร้อย บาทต้องระวังละ
อ่านะคะ ส่วนทางด้านของราคาทองคำที่เป็นราคา gold spot นะคะ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ